ว้าว แบบนี้ทึ่งมากเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel ครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับพี่น้องท่าเรือเอเชียทีคนะครับพี่น้อง สิมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับเอเชียทีควันนี้นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้นะครับพี่น้องเรือลำเล็กนะครับที่มาจากสาทรตากสินนะครับพี่น้อง มาจากสะพานพระเจ้าตากสินนะครับ สาทรนะครับ เต็มนะครับเรือลำนี้นะครับ นักท่องเที่ยวครับที่มาเข้าสวนอาหารนะครับ ขณะนี้เวลาสองทุ่ม สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ของวันอาทิตย์นะครับ ก็เห็นนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ ที่จะ ถ้าแม่นบ้านเราก็เอิ้นมากินข้าวนะครับ ที่สวนอาหารนะครับ เอเชียทีคนะครับ ยังคงทยอยหลั่งไหลกันมาเยอะมากนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เบิ่งครับต่อแถวก็เต็มนะครับ ผู้ที่จะลงเรือดินเนอร์นะครับ เพิ่นจัดสถานที่ไว้ต้อนรับสวยงามมากนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ทางนี้ก็เต็มเลยนะครับพี่น้อง ทางนี้ก็เต็มเลย นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้องหลั่งไหลไปพู้นนะครับ น่าสิไปร้านอาหารนะครับ เบิ่ง เต็มทางเลย ร้านอาหารแต่ละร้านเต็มนะครับ ไปด้วยชาวฝรั่ง ชาวนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าคนจีนนะครับ จีนมาเยอะนะครับ หลังจากไทยเปิดที่วีซ่าจีนถาวรนะครับ ทางนี้ก็เยอะนะครับ คนหนึ่งขึ้นแล้วก็มีคนหนึ่งลงอีกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเรือเพิ่นวิ่งส่งนะครับ อันนี้คือบริการฟรีนะครับ ท่าเรือเอเชียทีคนะครับ ส่งคนขึ้นแล้วก็เอาคนไปต่ออีกนะครับ โอ้ยเยอะจริงๆนะครับ สำหรับเรือลำนั้นก็มาต้อนรับนะครับ คันนี้เป็นเรือดินเนอร์นะครับกำลังลงนะครับพี่น้อง ลันเรือลำนี้ก็ขาแด่นนะครับ สายแด่นทั้งหลายนะครับพี่น้อง โอ้ดินเนอร์ลำนี้ไม่เหมือนใครนะครับพี่น้อง น่าสิรับเฉพาะ วี ไอ พี นะครับ ลูกค้าไม่เยอะนะครับลำนี้ประมาณร้อยคนนะครับ สายแด่นจริงๆครับลำนี้ตกแต่งไฟเชียงสีเต็มนะครับ มีสองลำเขามารับพร้อมกันเลยครับ ขาแด่นลงแป๊บเดียวนะครับลำนี้ เท่มากๆครับลำนี้ อันนี้นะครับเรือที่จะไปสาทรก็จอดรอลูกเรือนะครับ สามลำนะครับเขามารับนะครับคันนั้นเป็นโรโยกาแล็กซี่วู้นนะครับทางนั้น โรโยกาแล็กซี่ก็เยอะนะครับพี่น้อง การท่องเที่ยวเมืองไทยนี่คึกคักนะครับสงกรานต์จะขนาดไหนนี่ครับพี่น้อง สวยมากๆครับ ดังสายน้ำเงินน้ำทองของแท้เลยนะครับ ชาวต่างชาติไม่ยอมกลับเลยแบบนี้ เที่ยวได้ทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับพี่น้อง ออกไปแล้วนะครับสำหรับ เรือนั่งฟรีนะครับ ลำนี้ก็เป็นนะครับพี่น้องเรือดินเนอร์นะครับ จะบอกพี่แหล่งที่พาพี่น้องไปเบิ่งทั้งสวนอาหารนะครับ ทั้งสวนอาหารว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับพี่น้องมาเบิ่งทางนี้นะครับ ทางขึ้นสวนอาหารที่พาพี่น้องวนไปทางนะครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ ทางนั้นก็เห็นเยอะนะครับพี่น้อง แต่ว่าพี่แหล่งจะมาเดินทางนี้นะครับ ทางสวนอาหารแต่ละที่จะเยอะไหมนะครับ แต่ก็เห็นได้นะครับพี่น้องทางเข้าทางนี้นะครับ ทางเข้าทางท่าเรือนะครับ เยอะมากๆ ฟังจากสำเนียงนะครับ บ่าวกิแหล่งเดินผ่านเมื่อกี้ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนจีนนะครับพี่น้อง ทางนี้มีแต่ฝรั่งทาง สองทุ่มแล้วขณะนี้นะครับ เอาไปเบิ่งทางนั้นนำกันนะครับทาง ชิงช้าสวรรค์นะครับ สถานที่ก็สะอาดงามตานะครับพี่น้องเบิ่ง ขยะชิ้นหนึ่งก็แทบไม่มีนะครับ ร้านอาหารนี่เต็มนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยว เต็มนะครับ พื้นที่แต่ละแต่ละซอยนะครับพี่น้องก็ สะอาดงามตานะครับก็สว่างมากนะครับไฟ แจ้งทุกพื้นที่นะครับพี่น้องทุกซอยเลย ที่บ่เรื่องสิพาไปเบิ่งทางชิงช้าสวรรค์นะครับ มีร้านขายเสื้อผ้าร้าน ขายของที่ระลึกนะครับ เต็มนะครับศูนย์รวม สินค้านะครับ Asiatique นะครับพี่น้อง เรียกว่าสินค้าชิ้นสวยๆนะครับ เบิ่งครับ ต่อแถวนะครับร้านอาหารแต่ละที่นะครับ ร้านนี้ต่อแถวเลยครับ ร้านนี้ก็ต่อแถวอีกนะครับโอ้ยนะครับเต็มนะครับ ว้าวมาทางนี้เท่มากครับเด็กไทยเก่งมากครับพี่น้อง ต่อแถวถ่ายรูปเลยนะครับนักท่องเที่ยว ว้าวแบบนี้ทึ่งมากเลยครับพี่น้อง เก่งมากครับพี่น้องเก่งมาก บ่าวกิแหล่งที่ไปให้กำลังใจน้องเพิ่นนะครับ ร้องได้ดีมากครับพี่น้อง น่ารักมากน่ารักมากครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับชิงช้าสวรรค์นะครับก็เต็มนะครับพี่น้อง ยังคงต่อแถวเหมือนเดิมครับพี่น้องผม โอ้ยมีบ้านผีสิงด้วยนะครับ เยอะมากๆเยอะมากๆ อันนี้นะครับพี่น้องคือจุดเด่นของเอเชียทิกนะครับ ใครก็ต่อแถวถ่ายรูปกับสิ่งนี้นะครับ เพียบเลยนะครับใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะครับ ทางนั้นก็ยังคงหลั่งไหลกันมาเหมือนเดิมนะครับพี่น้องไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม เยอะมากๆนะครับ จะชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวกิแหล่งก็ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องขออัปเดตให้พี่น้องได้รับชมแบบนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งได้ทำคลิปต่อไปนะครับบ่าวกิแหล่งสิ มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมใหม่นะครับ ท้ายคลิปนี้บ่มีหยังหลายถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งได้ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ